ช่วงนี้นะคะพาไปดูเรื่องของการวิ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยที่อำเภอหางดงเองนะคะมีการจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลน้ำซุ้มเทรลนำรายได้สนับสนุนกองทุนหมู่บ้านน้ำซุ้มค่ะ นายสาธิตกุหลาบทองปลัดอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเปิดมีการเปิดกิจกรรมแล้วก็ปล่อยตัวนักวิ่งการกุศลน้ำซุ้มเทรลนะคะที่โรงเรียนวัดประชาเสมสาขาห้วยกว้างน้ำซุ้มที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์หมู่บ้านน้ำซุ้มนำรายได้สนับสนุนกองทุนหมู่บ้านและโรงเรียนน้ำซุ้มนะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ภาคเกษตรร้านอาหารที่พักในพื้นที่ตำบลบ้านปงโดยมีประชาชนเยาวชนนักเรียนผู้สูงอายุประชาชนทั่วไปในพื้นที่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงค่ะรวมไปถึงนักวิ่งทั่วประเทศแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะร่วมกิจกรรมห้าร้อยคนเลยนะคะการวิ่งในครั้งนี้แบ่งเป็นสองระยะค่ะคือระยะทางสิบกิโลเมตรและระยะทางยี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ทางโหดมาก
วิ่งกันแบบนี้เลยเหรอคะ
เราเห็นเราแค่เราเดินไปเที่ยวเราก็จะแบบหอบแล้วนะ
โอ้โห
อันนี้คือวิ่งนะเนี่ย
อืม ใช่